ตอนนี้เราก็อยู่บนดอยนะฮะ ก็เข้าเขตรับผิดชอบของเวียงแหง เวียงอะไรก็ไม่รู้ครับ โทษที อ่านหนังสือไม่ค่อยออก เขียนหนังสือก็ไม่ค่อยเป็น เขียนผิดเขียนถูก ขออภัยด้วยนะฮะ ที่อ่านพอได้หน่อยก็มาเพราะมาบวชนี่แหละ แต่ก่อนนี่ไม่ได้สักตัว เอาไก่แลกออกฮะ มันปึกครับ มันปึก ถ้าพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกก็ขออภัยไว้ด้วย ที่ไอ้ขาวมันเดินขะแยะขะแยะ มันไม่ใช่เจ็บขานะฮะ มันเป็นมาตั้งแต่ที่แรกตอนที่มา ไม่ใช่ว่ามันเดินมากนะฮะ บอกไว้ก่อน เดี๋ยวญาติโยมมาตำหนิเอาว่าพามันเดินมากเกิน <laughs> มันเป็นมาตั้งแต่ที่แรกนะฮะ หาดูแล้วไม่มีบาดแผล ไม่มีรอยบวม ไม่มีอะไร เดี๋ยวจะว่าทารุณสุนัข พามันเดินไกล พามันเดินมากนะฮะ ต้องบอกญาติโยมไว้ก่อน เดี๋ยวจะเข้าใจผิด เดี๋ยวจะมาว่าละอีก ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ